สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็มาเดินเล่นเนาะยาม บ่ายแก่ๆนะครับ นะ ว่าไหนมืดไหนสว่างวะเนี่ย นะ นะก็เมื่อเช้านะครับนะไม่เมื่อเช้าขออภัย เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ไม่มี ไม่มีฝนเลยนะ ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ก็รอดูอีกนะ รอดูว่าจะตกไหมนะครับ ผมบอกก็เลยช่วงเนี้ยยังไงก็ตกอยู่แล้วเพราะว่า <coughs> ต่อให้ไม่มีพายุไม่มีอะไรก็เหอะนะ แต่ถ้ามีพายุมันก็จะแรงกว่าไง เออ มันก็จะทวีคูณขึ้นมานะครับ นะที่ผมบอกคือถ้าไม่มีพายุยังไงมันก็ต้องตกอยู่แล้วเพราะว่า ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยนะมันจะ ส่งท้ายหน้าฝนนะครับ ถ้าเออหมดตุลาแล้วก็อย่าอย่าไว้ใจนะ เอฟ ซี นะ หมดเดือนตุลาอย่าอย่าอย่าไว้ใจนะครับ คุณจะไว้ใจได้ก็ ต่อเมื่อพ้นกลางเดือนนะกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วนะครับ นะถ้าพ้นกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วก็ อ่ะอันนี้ค่อยไว้ใจได้นะ แต่ก็นานๆก็อาจจะตกที่มั่งอะไรมั่งนะครับ โอ้วันนี้ผมคิดว่าแต่ผมจะไม่ตื่นนะ เอฟ ซี เวลานอนเคลื่อนแล้วก็โอ้ เมื่อเช้าก่อนจะไปรับแม่เอ้ยรอเวลารอเวลา ตอนแรกว่าจะมาเปิดเพลงอะโอ้ขี้เกียจเปิดไป จำได้ว่าเฮ้ยประมาณเกือบเกือบแปดโมงอะหลับ อีกประมาณไม่กี่นาทีเองไม่ถึงห้านาทีด้วยหลับ มาตื่นทีนึงก็นาฬิกาปลุก ก็เต็มที่เลยถ้าตามนาฬิกาปลุกก็ประมาณสิบห้านาที นะ เพราะผมตั้งไว้แปดโมงสิบห้าแล้วผมหลับไปอีกไม่กี่นาทีจะแปดโมงสิบห้าเอ้ยจะแปดโมง นะ เผลอหลับไปนะ แล้วคราวนี้เราไปรับแม่มาแล้วก็จะพอจะหลับไม่หลับดิคราวนี้ตัวเองเป็นคนหลับยากอะ ฮะ <coughs> เป็นคนหลับยาก ก็ โอ้วันนี้ ไม่รู้นะผมดูนาฬิกาครั้งสุดท้ายอะ เหลืออีกประมาณนาทีสองนาทีก็จะจะสิบโมงแล้วอะนะ นี่ก็หลับไปนะก็ตื่นมาที่นึง ประมาณบ่ายสองครึ่งหน่อยๆนี่แหละ นะก็เออ แต่ก็เออมันเวลาเราเยอะนะครับก็เลยเออนอนเล่นนอนหัวไปก็เลยแบบอารมณ์เหมือนนอนต่อไปเลยอ่ะ ตอนนี้ก็หลับจริงเลยคันนี้ อ่ะ มาตื่นเอาประมาณบ่ายสามครึ่งหน่อยๆประมาณบ่ายสามสามสิบเท่าไหร่ไม่รู้นะ เออตื่นแล้วก็ขึ้นมา ทำงานมงงานบ้านเลยนะ งานบ้านผมตอนเย็นยังไม่ค่อยเยอะหรอกก็เต็มที่ก็ให้อาหารหมาแมวแค่นั้นแหละนะครับ ทีนี้ก็ถือว่าเสร็จภารกิจแล้ว บ้านก็นานๆกวดทีนะกวดอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวไม่มีอย่างอื่นทำนะ <laughs> เออเจอน้ำเซาะก็เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนเดิมนี่นี่ ดินก็คือดินอยู่วันค่ำอ่ะเจอน้ำกัดน้ำเซาะมันก็ไปหมดแล้วนะ ถ้าปูนมันก็ต้องปูนทั้งแถบนะ โอ้น้ำ ท่วมหนักเลยนะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้ยยุง นี่ผมบอกเลยนะ น้ำที่ท่วมอยู่แล้วมีโอกาสเนี่ยไอ้ตรงทางเนี่ยมีโอกาสท่วมทั้งหมดนะเพราะว่า อย่าลืมว่าฝนน่ะมันยังไม่หยุดตกง่ายๆนะครับ นะก็ <coughs> ตอนนี้นะทั้งชลบุรี ทั้งสมุทรปราการแล้วก็น่าจะมีบางจุดมั้งที่น้ำลงแล้วนะ เพราะถ้าถ้าฝนไม่ลงมาซ้ำนะ แต่เราไม่รู้ไงว่าไอ้ณไอ้ณณจุดนั้นอ่ะมันมันตกอยู่ไหมหรือว่ามันหรือว่ามันไม่ตกแล้วนะครับ บางครั้งอ่ะเราดูในข่าวมันก็แบบ มีเวลาของเขานะในการออก บางครั้งเหตุการณ์เกิดวันเนี้ยบางช่องมัน มันมัน มันแบบทำ ลงข่าวไม่ได้เลยอ่ะมันก็ต้องเป็นข้ามวันมาอีกวันนึงอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าถ้าดูดูดูดีๆแล้วมันไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะมาถ่ายทอดสดเฉพาะกิจอะไรขนาดนั้นนะเออ <coughs> ถ้าก็ทุกวันเนาะข่าวออนไลน์ก็เยอะแยะนะครับก็ดูได้ หรือมันก็ดูดูจากคนที่เขาโพสต์ใน TikTok นะอย่างเงี้ยดูได้นะครับ โอ้ ไอโจไอโจได้ที่ขี้เลย โอ้ขอไป เอฟ ซี นะ เดินมานี่เหมือนจะแพ้อากาศเลยนะ แล้วก็น่าจะโอเคแล้วเพราะผม กินยาแก้แพ้ดักไว้แล้วนะ รู้มันจะแพ้กินยาดักไว้เลย ไม่หรอก มันเหมือนมันเป็นโรคประจำตัวผมไปแล้วนะแก้แพ้ไอ้แพ้อากาศเนี่ย บางครั้งถ้าแพ้ทีก็โอ้ไปไหนไม่ได้ก็นอนอยู่บ้านนะครับ ก็ก็ก็งูนะถ้าช่วงไหนถ้าผมไม่ได้ไปบ้านไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องนี่ก็ ปล่อย ปล่อยคือแบบแม่ผมก็จะซื้ออะไรนะอ่าอะไรวะ วิตามินซีอะไรเนี่ยมาให้กินเนาะมันก็ช่วยไม่ให้เราแพ้อากาศ แต่แต่ถ้าช่วงไหนถ้าผมไม่ได้ไปเลยเนี่ยแหละวิตามินซีตัวเนี้ยผมจะไม่กิน ผมจะไม่กินก็คือปล่อยให้แม่งแพ้อากาศไปเลยนะ ก็คือแบบปล่อยให้มันเป็นหนักๆอ่ะจนกระทั่งว่าเราจามหรือเราน้ำมูกไหลหนักไม่ไหวอ่ะเออจนเราไม่ไหวเองอ่ะ นะผมก็ค่อยกินยาแก้แพ้ไปทีละเม็ดทีละเม็ด นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอ้ผมตรงต้องกินกินยา แก้แพ้หลายเม็ดถึงจะเอาอยู่นะครับ นะแต่ว่า หลังๆนี้รู้สึกว่าร่างกายมัน ยังไงเหรอ มันเปลี่ยนมั้งเออไม่ต้องกินสองแล้วอ่ะกินแค่เม็ดเดียวพอนะ เออ เอฟ ซี เหมือนฝนลงเม็ดนะ ตอนแรกผมเห็นเม็ดฝนมันเหมือนมันหยดใส่ตัวผมผมก็ว่าเออน้ำค้างจากใบหรือเปล่าวะใบไม้อะไรเงี้ย นะ เห็นเนี่ยนะน้ำมันเนี่ย น้ำข้างล่างมันยุบยิบยุบยิบนะ โอ้ยอย่าเพิ่งตกตอนนี้เถอะเว้ยนะ เออนะมันก็เหลือเวลานะเออไม่ใช่แล้วหรอกให้ผมไปทางบ้านเพื่อนก่อนนะมึงจะมึงอยากจะตกก็ตก <laughs> นะ มันเหมือนแบบ มันหยั่งเชิงไว้ก่อนนะ หรือไม่นั้นก็แบบวอร์มวอร์มก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ว่ามันลงเม็ดก็จริงแต่ว่าแดดก็ยังมีใน เอฟ ซี ดูดิ กล้องดูกล้องก็รู้กล้องสู้แดดไม่ได้ เออดูในป่ายางดูพื้นไว้ใจไม่ได้เนี่ยมีแดดมีอะไรอยู่ แต่ฝนก็ลงเม็ดนะเออ ดูไอ้โจ ไอ้โจเนี่ยขาประจำนะก็มาด้วย เนี่ยก็ต้องดูนะบางครั้งก็ไม่ได้เอามันมาหรอกนะครับ บางครั้งก็มาด้วยบางครั้งก็ไม่ได้มาด้วยนะ โอ้ เมื่อเช้านี่ไปถ่ายคลิปที่ฝาย นะไปอยู่ตรงจุดฝายน้ำล้นนะครับก็ กลัวคนมากลัวคนขี่รถมาป่วนนะก็เลยเออ ก็เลย รีบจบคลิปนะว่าจะมาถ่ายคลิปเดินเล่นต่อ จริงๆนะ เอฟ ซี พอผมบอก เอฟ ซี ว่าเออเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปนี้คลิปนี้ต่อพอมาเป็นอีกคลิปหนึ่งอ่ะมันไม่มีเรื่องคุยแล้วนะ เหมือนอย่างถ่ายคลิปฝายเงี้ยเอ้ยมันมีเรื่องคุย เอฟ ซี แบบคุยกันเพลินเลยอ่ะนะ พอมาพอมาเป็นคลิปพอมาถ่ายคลิปเดินเล่นต่อนึกเรื่องที่จะพูดมันกลับไม่พูดเพราะว่า เนื้อเรื่องที่ตัวเองพูดอยู่อ่ะมันไม่สามารถวนเข้าไปเรื่องนั้นได้นะนอกจากแต่ว่าจะหยิบเรื่องนั้นมาพูดเลยแต่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าหยิบเรื่องนั้นมาพูดเลยมันเหมือนกับว่าเราดึงเรากระชากเรื่องมาพูดมันรู้สึกว่ามันไม่เพลิดเพลินแล้วก็ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ฟังมันก็ไม่ไม่ได้เพลิดเพลินนะ เหมือนผมผมกระชากเรื่องมาพูดนะครับ ไปถ่ายคลิปฝายไว้เนี่ยที่จริงมีเรื่องพูดนะแต่ว่ายั้งไว้ก่อน เพื่อที่จะมาเล่าที่คลิปเดินเล่นต่อนะครับ แต่พอมาเป็นคลิปเดินเล่นมันไม่สามารถดึงเรื่องขอไปดึงเรื่องเข้าไปพูดได้นะครับ วันนี้ไปถ่ายคลิปฝายประมาณยี่สิบกว่านาทีมั้ง เดินเล่นก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีเหมือนกันนะ แต่ก็ได้ได้ได้คลิปสั้นทั้งทั้งสองที่นะครับ นะก็ขอก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะผมลืมดูช่องเลยนะก็ เอฟ ซี ก็พากันกด Subscribe นะจน จนมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คนแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆเนาะ ถึงแม้ว่าจะน้อยจะมากก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ที่ผมบอกอะคนเราทุกคนนะมัน มันมีช่วงเนาะ ขาขึ้นขาลงนะครับ ผมจำได้นะ ตอนนั้นช่องผมนี่ น่าจะดังหนักๆเลยตอนที่ถ่ายดอกซับ ดอกซับสิบนิ้วอ่ะ เออซับสิบนิ้ว วี เอส กับ Power Amp กลางแจ้งก็ดอกซับสิบนิ้วรถยนต์ วี เอส กับ Power Amp Pro Eurotech Pro สองพันห้านะครับ ตอนนั้นนะ เออ ก็ ตอนนั้นอ่ะ ดอกซับสิบนิ้วจะซื้อมาใส่ในรถเจ้าเชฟตาหวาน เออ เพราะมันมี sub box อยู่แล้ว มันไม่ มันไม่ค่อยถูกใจ แต่พอซื้อ sub สิบนิ้วมา มันก็ไม่ถูกใจ เพราะตู้ตัวนี้มันก็ตู้ธรรมดา ดอกธรรมดา แล้วเราไปเอาสี่ Channel ขับถามว่ามันถูกใจไหมไม่เลย ผมบอกตรงกันไม่เลย บางครั้งอ่ะทนฟังไปจนนะ ก็จังว่าถ้าผมทำสองอย่างผมก็ไม่มีเงินทุนทำขนาดนั้นหรอกนะ มันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยก็ที่ผมคิดนี่แหละ เดี๋ยวปีนี้จะ ลงทุนซื้อ Power Amp อ่า Class D ขับ sub ใหม่ ตู้ sub ใหม่ เพราะว่าดอก sub เรามีอยู่แล้วนะ เอาของที่ใช้กลางแจ้งมาใช้ก่อนนะผมดอก sub รถยนต์นี่แหละนะ ใครได้ดูคลิป เครื่องเสียงปีใหม่ก็น่าจะรู้นะ เออ หรือคลิปที่ผมเคยถ่ายไปนะครับ มีอยู่นะ เออ มีอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาใช้ก่อนนะ ปีนี้คิดว่าเฮ้ยจะซื้อ horn ซื้อลำโพง horn เออลำโพง horn ลำโพง horn ไหนลำโพง horn ปากเหลี่ยมที่ติดตามเสาไฟนี่แหละ เออ อยากได้งั้นเอามาใส่เจ้าเชฟตาหวานนะ ดังแน่นอนนะครับ แต่นึกไปนึกมาถ้าจะซื้อ horn ก็ต้องซื้อ horn ไปเลย เพราะว่า ถ้าซื้อ power power อ่า Class D ขับ sub ซื้อตู้ sub แล้ว ถ้าซื้อ horn มา มันก็ไม่มีตังค์ไปจ้างเขาใส่ power ให้นะ ไปไปจ้างช่างเขาใส่นะ เพราะว่า ผมไม่กล้าใส่เองพูดตรงๆนะผมไม่กล้าทำเองหรอกผมกลัวไฟไหม้รถผม เวลาเขา มันเกิดเหตุขึ้นมาเงี้ย เผื่อเขาสอบสวนสืบสวนเนี่ยเออเราทำเองไง เราประมาทเองเนี่ยเออถ้าร้านทำยังไงยังโทษร้านได้ <laughs> นะ ก็ประมาณนี้อ่ะนะ ผมยังคิดเลยเฮ้ยถ้าเราไปซื้อ power Class D ขับ sub มาแล้วนะ ก็คือเดือนมกราเนี่ยตังออกเนี่ยนะต้อง ต้องเอาเดือนเอาเงินของเดือนมกราเนี่ยไปจ้างช่างเขาใส่ power ให้ละเออ ตอนแรกแบบ ตอนแรกที่ตั้งใจไว้จะซื้อ แปดแปด ดี หลังๆมาคิดเอ้ย เจ็ดเจ็ด ดี ดีไหม ผมก็คิดอยู่เฮ้ยกลัวแม่งไม่จบว่ะ พูดตรงๆเลยกลัวแม่งไม่จบว่าจะเอาแม่ง แปดแปด ดี นี่แหละ เออให้แม่งจบไปเลย เอา แปดแปด ดี นะ ก็เงินเดือน เงินเดือน เดือนหนึ่งอะเกือบหมดเลยอะนะ ถ้าสั่ง แปดแปด ดี มาแล้วเนี่ย ก็ แปดแปด ดี เอ้ยตอนแรกผมคิดว่าเกือบยี่สิบนาทีเพิ่งสิบห้านาทีเหรอโอ้โอเค <laughs> ถ่ายได้ต่อนะครับ เออ แปดแปด ดี นะ เดือนมกราก็ซื้อแปลกๆดีแล้วอาจจะได้ซื้อเดือนเดือนธันวานะครับ ก็ เงินเดือนผมไม่ได้เยอะเลย เอฟ ซี ที่ผมบอกอะเงินเดือนผมเล็กๆน้อยๆนะ แล้วคือแบบมันได้เงิน เราก็ทำงานให้เขาจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กแล้วแต่หัวหน้าจะสั่งมา ถ้าหัวหน้าไม่สั่งก็กินเงินเดือนไปนะ มันก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆที่เขาว่าน่ะมันมันไม่มีเงินใช้นะครับ เออ จะไปขอแม่ตลอดมันก็ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะนะ อืมรถมาแล้วโจลองก็ชน โอ้ เป็นไงนี่ วิ่งก็จะรีบไปตายแล้ว มันพลาดเป็นด้วยนะ สงสัยเพลินละมั้งนะได้ รถใหม่เอ้ยไม่ขอไปได้ถนนใหม่ เนี่ยผมก็วิ่งมาถามว่ามันเพลินไหมผมก็เพลินผมก็เพลินนะผมก็ ก็คือมันลงเนินใช่ไหมผมลงเกียร์สี่เลยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ตัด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 ไหวมันไหลลงไปเอง มันไม่ใช่เขาสูงไงมันก็แบบเนินธรรมดานี่แหละนะ ผมก็พยายามขี่ให้ช้าเราไม่ประมาทอยู่แล้วนะก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ เออที่ผมบอกนะมกราก็ จ้างเขาใส่ power ธันวานี่แหละเอ้ยไม่ใช่กุมภานี่แหละจะได้ ซื้อตู้ซับนะซื้อตู้ซับ แต่ทุกเดือนที่คิดไว้เนี่ยน่าจะ น่าจะพอคิดไว้อะมันต้องเหลือเงินซื้อหัวอาหารให้หมาแมวแล้วผมผมต้องคิดเผื่ออยู่แล้วนะ ที่จริงอ่ะเดือนเนี้ยก็ต้องซื้อหัวหัวอาหารแมวเนี่ยหัวอาหารแมวจะต้องได้ซื้อทุกเดือน ของหมานี่เดือนเว้นเดือนก็ได้หรือสองเดือนซื้อครั้งก็ได้นะแต่ครั้งนี้พูดตรงนะอาหารหมาถุงสุดท้ายเนี่ยเอามาใช้แล้วนะ เปิดใช้แล้วด้วยใส่กระป๋องให้มันแล้ว ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย ก็เดือนเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละอย่าไปซื้อให้มันแต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นกระสอบนะ จะซื้อเป็นกระป๋องเอ้ยไม่ซื้อเป็น ถุงเป็นถุงสามโลอ่ะเออ ซื้อถุงสามโลให้มันนะ ให้โจเนี่ย นะ หัวหาแมวก็โอ้จะจะซื้อถุงสองสามโลเหมือนกันแต่ว่า ราคาสองร้อยกว่าบาทซื้อแต่ว่าถุงเจ็ดโลมันไม่มันไม่ถึงห้าร้อยอ่ะเออ นะ เดี๋ยวตุลาจะซื้อให้มันนะซื้อเพิ่มให้มันนะครับ ของแมวนะ แต่ของแมวอ่ะตามหลักแล้วอ่ะ ที่ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ได้จนถึงเดือนหน้าก็คือเดือนเดือนตุลาไอของเดือนกันยาเนี่ยเอาเอาเอามาแกะใช้แล้วนะเทหมดแล้ว ก็เหลืออีกกระสอบหนึ่งก็ของเดือนหน้านะครับนะของเดือนหน้าก็ แต่จริงๆเดือนหน้ามันต้องซื้อหัวอาหารแมวเพิ่มอยู่แล้ว อันนี้ก็วัดดวงชนดวงไปนะ นะ บางคนก็จะบางคนเข้ามาดูใหม่จะคิดเอ้ยมันจะซื้อทำไมเออ เอาแมวมาเลี้ยงทำไมเยอะแยะมันไม่มันไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะว่าตอนไม่มีแมวเนี่ยนะ มีแต่ไอ้โจ้เนี่ยงูมันเข้าบ้านตลอดนะ เนี่ยตั้งแต่แมวมาอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยเอ้ยตั้งแต่แมวมาเลี้ยงเนี่ย มาเลี้ยงข้างนอกบ้านเนี่ยคือแบบ งูเงอเนี่ยไม่มาเลยนะครับ ไม่มานะงูเนี่ย เอามาเอางูมาเลี้ยงเอ้ยขอไปเอาแมวมาเลี้ยงตั้งแต่เดือนมิถุนา เนี่ยเข้าเดือนกันยายังไม่เห็นเลยแต่เราก็ไม่ประมาทนะเออ โอ้ เอฟ ซี สิบแปดนาทีแล้วก็แค่นี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ